จัดกันมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยคุณพี่บอกเลยคันนี้ตัวไฮไลท์ค่ะตัวเด็ดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ ไมล์ของเขาวิ่งไปแค่หมื่นกว่าโล และเป็นรถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่สำหรับ Corolla Cross จี อาร์ Sport บอกเลยใครหารถราคาเป็นมิตรอยู่นะคะ และสภาพกริบๆแบบนี้ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลย อัปเดตก่อนใครกับคลิปนี้นะคะ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาอัปเดตกันกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน บอกเลยว่าคันนี้คุณพี่ ใครที่มองหานะคะ รถที่ออปชั่นเยอะตัวท็อปสุดไม่เหมือนใครชุดแต่งรุ่นพิเศษ และได้ในราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยคุณพี่ บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ตอนออกป้ายแดงเขาเนี่ยรอกันเป็น สองสาม เดือนเลยนะสำหรับรุ่นที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport เครื่องยนต์ไฮบริด Premium Safety เลยนะคุณพี่ตัวนี้นะคะ ท็อปสุดในรุ่น ตัวชุดแต่งพิเศษไม่เหมือนใครนะคะ คุณพี่จัดมาได้เลยทำไมคันนี้มาถึงน่าสนใจทำไมป้ายแดงรอกันอยู่ สองสาม เดือนเลย มาหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันเลย มิกกี้จะพาพี่ๆเช็คสเปคตัวรถนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวบอกรายละเอียดเรทผ่อนและราคาณปัจจุบันตอนเป็นมือสองนะว่าน่าเล่นไหมให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยคลิปนี้เนาะอย่างตัวนี้คุณพี่ได้ไปเนี่ยไฟหน้าเขาเป็นระบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่พี่ๆเห็นในคลิปมันอาจจะลายตานิดนึงเนาะเขาเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยวเนี่ยก็เป็นแบบ sequential เลย แถมไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะเขามีให้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนตัวท็อปเลย Hybrid Premium Safety นะคุณพี่ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่พี่หน้าบึ้ง เขาเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นดีไซน์ จี อาร์ Sport นะคะ ตัวนี้ก็ได้ไป และโลโก้เนี่ย จริงๆ มันเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดใช่ไหม แต่เฉพาะตัวรุ่นพิเศษเท่านั้นนะคะ ที่เขาได้เป็นโลโก้สีดำไปเนาะ ตัวรถเนี่ยมากันในสีขาวมุกตัดกับหลังคาที่เป็น black top นะคะ ตัวนี้คุณพี่ได้เฉพาะรุ่นพิเศษเท่านั้นตัว จี อาร์ เขามีสีขาวหลังคาดำเนาะก็คือคันนี้เลย แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็หลังคาดำแล้วก็เป็นสีดำล้วนนั่นเองเนาะใครหาอยู่พี่ๆบอกเลยว่าน่าใช้มากๆป้ายแดงเนี่ยเปิดตัวอยู่เกือบล้านสามเลยนะ และถ้าเป็นสีขาว two-tone แบบนี้พี่ๆต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้พี่ๆเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ในราคาเพียง เก้าแสน ต้นๆเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพอๆกันกับตัว Camry ตัวนู้นเลยพี่ๆ ถ้ามองหานะว่าตัวไหนน่าเล่นกว่ากัน เดี๋ยวมิกกี้จะมาบอกข้อดีของคันนี้ก่อนเลยเนาะหนึ่งเขาเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดกลางบรรทุกได้ไม่เกิน เจ็ด คนนะสำหรับที่นั่งด้านในคุณพี่ มาดูกัน อ่ะภายในเนี่ยเขาทำมาให้มันดูกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบาย ด้วยตัวเบาะที่ออกแบบเป็นทรง bucket seat นะคุณพี่ และตัวพิเศษเขาเนี่ยจะไม่ใช่เบาะสี Terra Rossa แต่เป็นสีดำปักโลโก้ จี อาร์ นะคะ อยู่บนหัวหมอนสำหรับเบาะคู่หน้าเลย เดินตะเข็บเดินด้ายด้วยเส้นด้ายสีเทานะคะ พร้อมกับเส้นด้ายแถบสีเทาแบบนี้มาให้นะ ทรงเนี่ยก็ออกแบบได้สปอร์ตนะคะ แล้วก็อยู่ในประมาณการที่มันยังนั่งสบาย รองรับได้หลายสรีระนะ พร้อมกับตัวนี้นะคะ ทุกรุ่นย่อย สาม สีตัวถังที่บอกว่าเป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะ เขาได้เป็นพรมกำมะหยี่นะคะ ทั้งหน้าและหลังเลย เป็นปักโลโก้ จี อาร์ ไว้นะคุณพี่ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาก็ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบชนิดพิเศษเลยเกรดพรีเมียมนะคะทนทานความร้อนไม่หลุดไม่ลอกล่อนง่ายนะคุณพี่ รวมไปถึงฟังก์ชันด้านในเรื่องการใช้งานเดี๋ยวมิกกี้มาบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่ๆดูรอบคันก่อน ตัวนี้คุณพี่ได้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะ และยังไม่พอตรงนี้เนี่ยรอบคันเขาบุมาให้นะคะ เป็นวัสดุแบบ soft touch เลยนะ แล้วเม็ดอาร์คเนี่ยมีให้อยู่รอบคันเลยคุณพี่ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นเลย มีครบทุกจุด ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนแน่นอนใหม่กริบๆเลย เนี่ยตัว scuff plate ยังไม่ได้แกะตัวซีลยางออก และเบ้ากันรอยนะคะ เขาก็ติดมาให้เรียบร้อยเป็นลาย Kevlar เนาะ แล้วมาดูเบาะหลังกัน เบาะหนังเนี่ยคุณพี่กริบมากๆเลยนะคะ และที่วางแขนของเขามิกกี้ชอบมากเลยพี่ๆ ตัวนี้นะเขาวางแขนเนี่ยตั้งกันได้สมมาตรมากๆ ใช้พิงได้จริงๆนะ อันนี้ก็คือพอดีเลย คือมันนั่งสบายอะ่ะ นั่งไกลเชียงใหม่เคยนั่งข้างหลังนี่ก็คือปรับเบาะได้ด้วย ตัวนี้ ปรับลำดับนึงนะเขาปรับได้สองระดับหรือจะปรับเอนไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีจุดติดตั้งคาร์ซีทให้สองตำแหน่งเนี่ยพรม จี อาร์ อยู่หมดเลย แอร์หลังก็มีให้เนาะ ยังไม่พอเขามีหลังคาสลูปให้อีกคุณพี่ ดูด้านบนนะคะ มีหลังคาสลูปให้ด้วย เปิดปิดระบบไฟฟ้าได้นะคุณพี่ มาดูด้านท้ายกันต่อ ตัวไฟท้ายเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น Hybrid Premium Safety เขาจะเป็นไม่รมดำพิเศษนะ แต่อันนี้ก็คือยังสตาร์ทรถอยู่เนาะ แต่ตัวโคมไฟเนี่ย มันจะเป็นแบบ แอล อี ดี รมดำให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้โลโก้ จี อาร์ อยู่ครบนะ แล้วก็ป้ายทะเบียน สาม หลักด้วยคุณพี่ น่าใช้งานมากๆ เซ็นเซอร์หลังมีให้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยพร้อมเส้น lane guide มีนะ การปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้ามีให้ ประตูท้ายนะคะ ได้เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะดูสิ scuff plate กันรอยเขายังไม่ได้แกะเลยนะ และด้านหลังเนี่ยเขามีเป็นตัว kick sensor ให้ด้วยนะคะคุณพี่ ถ้าใช้งานก็คือเวลาถือของหนักมามันก็ประหยัดแรงไปได้เยอะเลยนะ แถมตัวนี้นะคะ มีเอาตัวม่านบังไว้บังสายตา โอ้โหฝืดมากเลยคุณพี่ แสดงว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ก็ใช้งานง่าย นี่เลย ปิดบ้านสายตานะ เวลาคนข้างนอกมาเผื่อมีของไว้ในรถ และยังไม่พอคุณพี่ขา ตัวนี้นะ ได้เป็นตัวอันนี้เลย นี่ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะคะ จากทางศูนย์เองติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีให้เรียบร้อยนะคุณพี่สำหรับกล้องบันทึกภาพด้านหลังเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ ด้านหน้า หนึ่งพันแปดสิบ นะคะอ่ามาดูกันต่อมีอะไรน่าใช้อีก นอกจากโครงสร้างเนี่ย มันเช็คประวัติศูนย์ได้อยู่แล้วรถปีใหม่นะมันจะมีตัวระบบแอปพลิเคชัน T-Connect นะคะ เช็คประวัติได้ง่ายจากเลขตัวถังเลยคุณพี่ แต่อยากให้ดูโครงสร้างเนี่ยเหมือนพี่ๆมาดูรถเองเนาะน็อตเดิมไม่มีขยับรอบคันเลยสีตัวถังเห็นไหม ไม่ได้พ่นไม่ได้โป๊สีมาใหม่แน่นอนนะคะ ตัดกันอย่างชัดเจนแบบนี้เลยเนาะสำหรับหลังคา black top และเม็ดอาร์คเนี่ย อยู่ครบเลยนะคะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ จัดมาได้เลยสำหรับใครที่มองหารถครอบครัว ที่เป็นขนาดกำลังดีและได้ตัวท็อปสุดนะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องความชันความปลอดภัย และเรื่องการอำนวยความสะดวกในฟังก์ชันการใช้งานนะคุณพี่ บอกเลยว่าคันนี้ครบจบในคันเดียวใครได้ลองขี่นะคุณพี่จะรักมากๆเลย แรงก็ได้นะเบาก็ได้ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากโหมดการขับขี่เขาปรับได้ถึงสามโหมดเลย หัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังมานะคุณพี่ที่วางแก้วมี ข้อเสียอย่างเดียวของเขาเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ๆเขาจะไม่ค่อยมีที่วางของสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามถึงเรื่องออปชันเนี่ยนี่เลย ใช้งานได้จริงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีให้เรียบร้อยคุณพี่สั่งการด้วยเสียงได้ ตัวหน้าจอทัชสกรีนลื่นไหลมากเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ในโหมดวิทยุอยู่เนาะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเป็นแบบ T-Connect ได้นะพี่ๆ หรือว่าจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไร เสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือจะเป็นตัว T-Connect Bluetooth อะไรอย่างเงี้ย Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย และเครื่องเสียงที่เขาให้มาก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยคุณพี่ รวมไปถึงพวงมาลัยเนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันการใช้งานครบเลย รับสายจากพวงมาลัย สั่งการด้วยเสียง Adaptive Cruise Control นะคะ จนเกือบถึงจุดหยุดนิ่งเลยคุณพี่ พร้อมระบบช่วยเบรกเนาะ เตือนออกนอกเลนให้นะคะ พร้อมหน่วงพวงมาลัยให้ เตือนการขับขี่ขณะขับแล้วแบบเมื่อยล้านะ หรือจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้ การปัดน้ำฝนแบบ lane sensor ได้เลย เรียกได้ง่ายๆว่าคันนี้คุณพี่ขับไปได้อย่างเดียวยาวๆเลยนะคะ มันน่าใช้งานมากเนี่ย ไฟมีให้หมดเลย ด้านบนหลังคาก็เป็นแบบซันรูฟนะคุณพี่ นี่ มันตอบโจทย์มากๆเลยนะ ถือว่าเป็นแบบอะไรที่มันดูดีนะคะ มีลูกเล่นมีดีไซน์มากๆ ย้ำอีกทีคุณพี่ คันนี้ไมล์แค่ หมื่นหก เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพเลย อันนี้ก็คือรถยังสตาร์ทยังเดินเครื่องอยู่ เขาทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์นะคะ เบนซินและระบบไฟฟ้าให้นะพี่ๆ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน warranty เนี่ยเหลือไปจนถึงปี สองพันสามสิบสาม เลยนะคะสำหรับระบบแบตเตอรี่ไฮบริดเนาะ แล้วก็การรับประกันรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยยังเหลืออยู่เต็ม warranty เลย ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนน็อตเดิมไม่ขยับรอบคัน อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ แบบ Exclusive จัดมาได้เลยเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ มิกกี้เพชรยนต์ค่ะพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้นะ ใครที่มองหาสเปคนี้รุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าพี่ๆไม่ควรพลาดนะคะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนซื้อสดยังไงก็คุ้มคันนี้พี่ๆจัดมาได้เลยเนาะติดต่อมิกกี้เบอร์ด้านล่างได้เลยทั้งโทรและ add ไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ไปก่อนแล้วพี่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเอารถเด็ดๆมาฝากอีกนะ กดติดตามไว้ได้เลย กดเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ